พามาย้อนวันวาน กับของสะสมของพี่ฝนนะคะ สะสมของเก่ามาประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ สะสมไว้แต่งร้านเสื้อผ้าวินเทจ จัดของเก่าเป็นมุมๆค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมโชว์เสื้อผ้าวินเทจ แนวเสื้อแถม เสื้อยืดแถม มุมทุกมุมก็จะมีรูปของในหลวง ติดทุกมุมค่ะ มีป้ายโฆษณา ทั้งป้ายกระดาษ ป้ายกระดานดำ แล้วก็สิ่งพิมพ์ โฆษณา ป้ายโปสเตอร์ แผ่นป้าย สังกะสี ป้ายอีนาเมล ป้ายกระดานดำ แล้วก็สิ่งพิมพ์โฆษณา เสื้อยืดแถมน้ำอัดลม รูปในหลวงเป็นภาพเก่า รูปนี้สวยมากเลยค่ะ